ครับก็ กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะก็ วันนี้ก็ สายๆนะครับมา เปิดเตากันนะครับ กับพี่ชายเนาะ นู้นนะครับ ก็ได้แล้วนะครับประมาณเจ็ด แปดกระสอบนะครับ วันนี้จะมาถ่ายให้ดูนะครับว่า มีปัญหาอะไรนะครับเตานี้มีปัญหาอะไรนะครับทำไม ถ่านไหม้ไม่หมดเนาะนะครับ ก็ ที่เหลือก็สวยอยู่นะครับ อันนี้ก็โอเคนะครับ อ่าก็เหลืออยู่นะครับข้างในนะครับ ประมาณสอง สองกระสอบนะครับสองกระสอบสามกระสอบนี่แหละนะครับ อ่าข้างในจะมืดๆหน่อยนะครับเนี่ย มันจะเป็นขี้เถ้านิดนึงนะครับเนี่ยตรงเนี้ยนะครับ อ่าขาวๆนะครับเพราะว่า อ่า ผมอ่ามันดูช้านะครับอ่ามัน มันดับตอนในดึกๆครับ นอนแล้วอะไรเงี้ยครับแล้วก็ หลีไว้นะครับแต่ว่า ก็มันก็มีผิดพลาดกันบ้างได้นะครับเพราะว่า เราไม่รู้ว่ามันเอ่อ จะดับตอนไหนนะครับแล้วมันก็เป็น เป็นไม้แห้งด้วยนะครับ สาเหตุหลักๆเลยนะครับที่ ที่ทำให้ ไม้นะครับไหม้ไม่หมดนะครับก็คือ ไม้เล็กๆนะครับมันมันมีน้อยนะครับ ไม้อ่อยข้างล่างนะครับ เนี่ย มันมีน้อยแล้วทีนี้ใส่ไม้ใหญ่ๆเยอะนะครับเห็นไหมครับ มีแต่ท่อนใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ อ่ามัน มันมีแต่ท่อนใหญ่ๆนะครับก็เลย ไม้น้อยไม้เล็กๆนะมัน ก็คือมันมันมี ไว้อ่อยนะ ตามจริงนะถ้าจะให้ดีนะนะครับ เราต้องใส่ไม้ไม้เล็กๆอ่ะนะครับ อ่าเล็กๆขนาดเล็กขนาดกลางนะขนาดเท่าแขนนะครับขนาดเท่าขานะครับขึ้นมาก่อนนะครับ แต่ทีเนี้ยนะครับเตาเนี้ยนะครับไม้เล็กนะครับของผมนะมันมีน้อยนะครับ ก็เลยได้แค่นิดเดียวนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นไม้ใหญ่นะครับ มันก็เลยอ่าเกิดการ เผาไหม้ได้ไม่เต็มที่นะครับ อ่าก็จะเหลืออยู่ แต่ก็ไม่น่าเกลียดนะครับไม่เยอะหรอกนะครับ นิดเดียวนะครับ อ่าบางเพื่อนๆบางท่านบอกว่า ให้ตัดสั้นๆนะครับนี่ สั้นแล้วนะนี่ ประมาณศอกหนึ่งนะครับเห็นไหมครับ สั้นยังไงก็ก็ตามนะครับถ้ามันจะไม่ไหม้มันก็คือมันไม่ไหม้นะครับ มันไม่เกี่ยวเสมอไปนะครับกับสั้นกับยาวครับเห็นไหมครับ ไอ้ตรงข้างหน้าเนี่ยนะครับจะเป็นไม้ตรงนี้จะเป็นไม้ตรงข้างหน้านะครับ ตรงนี้ผมใส่ตั้งอย่างนี้นะครับ พอใส่ตั้งนะครับข้างล่างเนี้ยมันจะไหม้ไม่ไม่หมดนะครับ มันจะได้แค่นิดเดียวนะครับเนี่ยมันจะได้อย่างนี้นิดเดียวนะครับ นี่แหละ ถ้าเราใส่ตั้งอ่ะ มันจะเป็นแบบนี้นะครับทั้งเตาเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆประสบปัญหานะครับ ไม้ไหม้ไหม้อยู่แค่ครึ่งเดียวอย่างนี้นะครับ เพื่อนๆต้องใส่นอนนะครับแนวนอนอย่างนี้นะครับ แล้วจะปัญหานี้จะหายไปนะครับ ก็ ลมแรงเนาะขออภัยด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็ เอาเอาออกมาเสร็จก็จะ ใส่ไม้ตรงนี้ต่อเลยนะครับนี่ ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็เป็นไม้แห้งเหมือนกันนะครับ แต่ว่าไม้ตรงนี้จะจะเกรดดีขึ้นมาหน่อยนะจะเป็นพวกพวกไม้แต่ซะส่วนใหญ่นะครับจะไม่ดีกว่าอยู่นะครับ ต่อมาประมาณ เก้าโมงนะครับ ตอนนี้อยู่ สิบเอ็ดโมงนะครับ สิบโมงกว่านะครับ เปิดไม่นานนะครับ แต่ว่าตอนใส่มันจะนานหน่อยครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ น่าจะได้อยู่นะครับ สิบกระสอบนะครับ อ่า พอมันก็จะมีเปลือกนิดๆหน่อยๆนะครับ ที่เหลือก็โอเคนะครับ ครับสำหรับ คลิปนี้ก็มาถ่ายให้ดู เล็กๆน้อยๆเนาะนะครับ ก็ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับประสบปัญหาอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้เลยแหละนะอ่าประมาณนี้แหละนะครับ วิธีแก้ไขนะครับ ก็เนี่ยไม้แห้งมันจะเป็นอย่างนี้แหละนะครับ มันจะแตกๆอย่างนี้แหละนะครับ มันจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเนาะครับ สวัสดีครับ